ที่สุดครับพี่น้องครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้วินาที ใกล้นาที ใกล้มื้อครับ ที่คมชัดลึกอวอร์ดครับ เพิ่นสิได้เปิด 6 รายชื่อนะครับ ที่ถูกเสนอเข้าชิง พี่น้องครับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ประเภทยอดนิยมหรือว่าป๊อปปูล่าโหวตนะครับ ทั้ง 9 สาขาครับ โอ้ ใกล้แล้วฮะ ปีนี้ครับเป็นปีที่ศิลปิน หรือว่าสิเป็นเหล่าบรรดา FC แฟนคลับ ต่างหมายมั่นปั้นมือนะครับ อยากให้ศิลปินที่ตัวเองฮัก ที่ตัวเองเชียร์นะครับ ได้คว้ารางวัลอันทรงเกียรตินะครับ รางวัลเกียรติยศตรงนี้มาครอบครองนะครับ เฉกเช่นครับพี่น้องครับ พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนครับต่างหมายมั่นปั้นมือ อยากให้ลูกสาวครับได้รางวัลนี้มาครอบครองอีกหนึ่งปี อีกหนึ่งสมัย หลังจากฤดูกาลที่แล้ว ปีที่แล้วครับ อีหล่าน้อยก็คว้ามาสองรางวัลบนเวทีคมชัดลึกอวอร์ดเนาะ ภาพเหล่านั้น ความทรงจำที่ดีเหล่านั้น ความภาคภูมิใจเหล่านั้น ยังตราตรึงจิตตราตรึงใจอยู่แม่นบ่ครับ อยากเห็นภาพเหล่านั้นอีกหนึ่งสมัยไหม อยากเห็นอีหล่าน้อยขึ้นก้าวไปรับเวทีบนเวทีคมชัดลึกอวอร์ดอีกจักหนึ่งสมัยบ่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับ เตรียมตัวก่อน รู้รายละเอียดก่อน รู้แนวทางก่อน มันเป็นบ่อเกิดของชัยชนะครับพี่น้องครับ มา นะฮะ มาทำความรู้จักหรือว่ามาทำความเข้าใจกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเตรียมตัวไปพร้อมๆ กันนะครับ เพื่อรางวัลอันทรงเกียรตินะครับ นั้นจะตกมาอยู่ในการครอบครองของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เหล่าบรรดา FC แฟนคลับนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินนะครับ ในรางวัลนี้นะ พี่น้องครับ มา ก่อนเปิดโตผู้เข้าชิงครับพี่น้องครับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ประเภทยอดนิยม ป๊อปปูล่าโหวตครั้งที่ 9 ป๊อปปูล่าโหวต 9 สาขา สิ่งที่ FC แฟนคลับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ควรรู้พ่อๆ แม่ๆ ครับ ฉุดมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟน ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นครับ ให้ลูกให้หลานเฮ็ดเด้อ ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ บอกลูกบอกหลานนะครับ เตรียมตัวครับ เป็นส่วนหนึ่งของงาน ใกล้จะได้เปิดตัวกันแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับเหล่ารายชื่อผู้เข้าชิง รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ประเภทยอดนิยม สาขาป๊อปปูล่าโหวตทั้ง 9 สาขานะครับ ก่อนหน้านี้ครับที่เปิดเสนอรายชื่อกันไปแล้วพี่น้อง และคัดหกรายชื่อครับ ที่ถูกเสนอมามากที่สุด เพื่อเชิญครับมาเป็นผู้เข้าชิงในงานรางวัลในครั้งนี้นะครับ ในครั้งที่ 21 ในเทื่อนี้ล่ะพี่น้อง ก่อนที่จะเปิดตัวรายชื่อผู้เข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับ ยอดนิยมทั้งเก้าสาขา สิ่งที่ควรรู้ครับ มีอีหยังแน่นะครับ เพื่อความเข้าใจในการโหวต พี่น้องครับ ชื่อผู้ที่จะลุ้นรับรางวัลในงานประกาศคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ 21 ในวันที่ 14 ครับ พฤษภาคม 2568 ครับ ณ ทรูไอดีฮอลล์ ไอคอนสยาม ผมเชื่อแน่ว่า FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ คงจะนับวันรอและก็รอเวลาที่นะฮะ เขาจะเปิดโหวต เปิดโหวตในเรื่องของโหวตใครจะเป็นผู้ชนะ ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ การโหวตครับพี่น้องครับ มีอยู่สองทาง มีอยู่สองหัวข้อนะครับ สิเป็นแบบมีค่าใช้จ่ายกับแบบบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องครับ เฮามาทำความเข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้มันจบพี่น้องครับ เบิ่งให้มันจบนะครับ เพื่อชัยชนะ เพื่อรางวัลของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เพื่อลูกสาวเฮานะครับ สำหรับการโหวตครับพี่น้องครับ ฟังดีๆ สำหรับการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ประเภทยอดนิยม หรือป๊อปปูล่าโหวตทั้งเก้าสาขา แบ่งเป็นสองแบบครับพี่น้องครับ ฟังเด้อนะครับพี่น้องครับ เบิ่งคลิปนี้ให้มันจบนะครับ เฮาสิได้ความรู้ และเฮาสิได้แนวทาง เฮาสิได้เตรียมตัว เฮาสิได้ชัดเจนในเรื่องของการโหวตครับพี่น้องครับ เนาะ นะฮะ มีอยู่สองแบบนำกันครับ แบบฟรีเนี่ยครับพี่น้องครับ แบบฟรีเด้อ สามารถโหวตได้ผ่านทาง หนึ่งครับ เว็บไซต์ สอง เฟซบุ๊กคมชัดลึกอวอร์ด และก็สามครับ ติ๊กต็อกคมชัดลึกออฟฟิเชียลนะครับ นี่คือแบบฟรีครับพี่น้องครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่า แบบที่ 2 ครับ แบบมีค่าใช้จ่ายนะครับ เขาจะขึ้นหัวข้อ เขาจะบอกไว้เลยว่า แบบโหวตสมทบทุน สามารถโหวตได้ผ่านทาง 1 ครับ SMS หรือข้อความ 2 ครับ LINE Shop นะครับพี่น้องครับ นี่คือแบบมีค่าใช้จ่าย หรือว่าในหัวข้อที่เพิ่นขึ้นมาคือแบบโหวตสมทบทุน พี่น้องครับ เตรียมตัวให้พร้อมกันแล้วกันนะครับ ทางเพจครับ ทางคมชัดลึกอวอร์ดครับพี่น้องครับ เพิ่นหมายเหตุไว้เลยครับ สำหรับการโหวตแบบสมทบทุนหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งครับ รายได้ส่วนหนึ่งจากการโหวตสินำเข้าสมทบทุนโครงการนะครับ เพื่อก่อสร้างบริการรักษา ศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็ง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ รู้ก่อน เตรียมตัวก่อน รู้ก่อนครับ นั่นแหละครับ คือหนทางของความสำเร็จนะฮะ นี่คือสิ่งที่พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับทุกคนครับ ปีนี้ต่างหมายมั่นปั้นมือ อยากให้ลูกสาว อยากให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ได้คว้ารางวัลบนเวทีอันทรงเกียรติ รางวัลอันทรงเกียรติบนเวทีอันทรงเกียรตินั้นมาครอบครอง เพื่อเป็นสิ่งยืนยันการันตีว่า นี่คือศิลปินที่มีคุณภาพ ที่มีความนิยมระดับประเทศ ที่เป็นมหาชน ที่เป็นขวัญใจนะครับของมหาชนโดยแท้จริงพี่น้องครับ ภาพเหล่านั้น ภาพความทรงจำเหล่านั้น ภาพความปลื้มปิติเหล่านั้นพี่น้องครับ จะกลับมาในปีนี้อีกหรือเปล่า นั่นอยู่กับแรงฮักแรงใจแรงสนับสนุนกับพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับที่มีต่อลูกสาวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งของพวกเฮาครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเตรียมโตครับพี่น้องครับ เตรียมโตเนาะ เตรียมตัวให้พร้อมกันละกัน ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วนะครับ เอานะครับ ขอบคุณแรงใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฟังคลิปนี้ เบิ่งคลิปนี้นะครับ ถ้าบ่เข้าใจพี่น้องครับ กลับมาวนซ้ำเบิ่งอีกก็ได้เด้อนะครับ เพื่อความเข้าใจ เพื่อการเตรียมโตนะครับ ให้มันชัดเจนเพื่อลูกสาวเฮา ขอบคุณครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่มาทำความเข้าใจ ที่มารู้ มารับแนวทางปฏิบัติในการเตรียมตัวที่จะโหวตให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ